สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำว่า ฉันรู้สึกอยากจะทานเค้กนะคะ ในภาษาฮีบรูนะคะ จะใช้คำว่า בא לי בא לי לאכול จุดๆๆๆ นะคะ ฉันรู้สึกอยากจะทานนะคะ ใส่เข้าไปว่าอยากจะกินอะไรนะคะ คำว่า בא לי แปลว่า รู้สึกอยากจะ ซึ่งมีความแตกต่างจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วจะใช้คำว่า מרגיש מרגישה อันนั้นใช้กับความรู้สึกอาการต่างๆ ถามไถ่อาการต่างๆนะคะ แต่คำว่า בא לי นั่นก็คือเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะทำหรืออยากจะกินนะคะ อย่างเช่น พี่น่าจะพูดบอกว่า พี่น่าอยากจะทานนะคะ รู้สึกอยากจะทานเค้กนะคะ จะพูดว่า בא לי לאכול עוגה นะคะ อยากจะทานเค้ก รู้สึกอยากจะนะคะ בא לי ללכת הביתה ฉันรู้สึกอยากจะกลับบ้านนะคะ בא לי לאכול פיצה ฉันรู้สึกอยากจะทานพิซซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคำว่า מרגיש מרגישה ก็คือความรู้สึกเหมือนกันนะคะ แต่ใช้ความรู้สึกต่างกันนะคะ